กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะแม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของแม่สมหวัง Channel โดยมาพบมาพ้อกับแม่สมหวังมื้อนี้ก็เป็นตอนสีสวยๆเนาะตอนนี้ก็ อ่า สิบสองโมงกว่าแล้วแหละอืม หลังจากที่เลิกเวียกเลิกงานแล้วก็ลิ้วมาทางบ้านสาวโสดเลย เนาะ อ่ายังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงจ้ะแล้วก็ลิ้วมาพี่เลยทุกคนเลย โดยแล้วก็ถ่ายแล้วนี่ก็สิได้กลับมาอีกเนาะ และมื้อนี้ก็มาสิมาอัปเดตหัวใจก็ได้มาอัปเดตความคืบหน้าของเพิ่นว่าเป็นจังไดมาจังไดแล้วมีคนคุยแล้วบ่ หรือว่าหัวใจยังว่างอยู่บ่เนาะอันนี้ก็เป็นเฮือนซานบ้านช่องของเพิ่น อ่า เลี้ยงพ่อก็เลี้ยงแม่สามีเพิ่นก็ได้เสียชีวิตไป หลายฟ้าหลายปีแล้วล่ะยังก็ยังอยู่ตอนนี้ก็ยังแต่เพิ่นกับลูกน้อย น้อยก็บ่น้อยปานใดประมาณสี่ห้าปีแล้วแหละ อ่ากับพ่อกับแม่เนาะตอนนี้กับพ่อแม่เพิ่นก็เฒ่าโอแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยมาเปิดคลิปเปิดใจ อ่าอยากได้คู่สร้างคู่สามาอยู่นำกันเนาะทุกคน อันนี้ก็เป็นเฮือนของเพิ่นเดินบ้านของเพิ่นอันนี้ก็ โดย ก็จิประมาณนี้นะทุกคนเอ้ย
ก็มีคนสนอกสนใจหลายอยู่เนาะ เพิ่นคอมเมนต์มาประมาณนี้สนใจ เพิ่นก็ฮักก็แพงหยังก็หลายอยู่ เพียงว่าใหม่เนาะ
นี่ก็เป็นเดินบ้านของเพิ่นเนาะทุกคน เอ้ยเฮือนเพิ่น เป็นประมาณนี้เนาะ อ่า หลังบ้านใหญ่ งาม เนาะอันนี้ก็เป็นเฮือนบ้านไกลเฮือนเคียง อันนี้ก็เป็นต้นบักฮุ่งของเพิ่นเบิ่งนะ รกไอรี เนาะ อันน่ะ อ้าย ก็โอเคนะทุกคนเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลา เราก็ไป สัมภาษณ์ชาวโสดนำกันไปอัปเดตคืน ว่า เป็นจังไดว่าจังไดยังว่างอยู่บ่หรือว่ามีคนคุยคนคบไปแล้วเนาะ หัวใจสี่ห้องยังว่างอยู่บ่หรือว่าจังใดไปโอ้ไปลมนำกัน พร้อมๆกันเลยเนาะทุกคน โดย บ่เว้าหลายยายห้าง <laughs> ไปพ้อกันเลย โดยสบายดี
โดย สบายดี
อ่ามื้อนี้ก็มาอัปเดต <laughs> สาวเพิ่นตื่มเนาะ เป็นจังไดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมาแล้วแล้วบ่
แล้วครึ่งหนึ่งยังครึ่งหนึ่งโดย
แล้วครึ่งหนึงแล้ว อืมไวเนาะ สามคนบ่เกี่ยวข้าวนะ
สามคนแม่นแล้ว
อืมบ่ได้จ้างบ่
ก็ ก็ตอนโตยังบ่สุกน่าสิได้จ้างอยู่
อืม เพราะว่าคันมันชุกพร้อมกันเราก็เอาบ่ทันเนาะ
แม่นแล้ว
อ่า <coughs> เป็นจั่งใดค่ะ เปิดใจไป
เงียบ
<laughs> มีผู้แชตผู้โทรเข้ามาอยู่บ่
เงียบคือเก่า
เงียบคือเก่า
โดย
อืม คือว่ามีผู้ขอเฟซแซวๆอยู่ บ่เห็นเพิ่นทักมาบ่
บ่ บ่เห็น
อืม
เงียบ
เงียบเนาะ
โดย
สรุปก็คือยังโสดอยู่
ยัง แม่นแล้ว
เออ <laughs> ยังบ่มีไผทักเข้ามาเนาะ
ยัง
อืม เจ้าก็นอนท่าพังอยู่แหล้วเนาะ ว่าสิมีติงๆตังๆมาบ่
แม่นแล้ว แม่น
แหล้วเนาะ
ท่าอยู่คุมื้อ
<laughs> อ่า
แต่ก็ยังเงียบคือเก่า
<coughs> อืม มันเป็นจั่งใดเนาะ สะม้อยสะมีอยู่ว่ะ
ถ้าว่าเพิ่นสินัดเราไปดูตัวอยู่ฝั่งไทยนี่ ไปเองได้บ่ แบบเพิ่นออกค่ารถให้แล้วแบบว่าให้เราเดินทางไปพ้อกันอยู่ฝั่งนั้น
ได้
อ๋อ
ไปได้อยู่
อือ ๆ
แต่ก็แถวแถวเราแหละ คันไปไกลก็บ่ ไปย้านไปบ่เป็น
แต่ย้านบ่เป็น
โดย ก็ไปใกล้ใกล้แถวใกล้ใกล้เรานี่อาจจะได้อยู่
อืม
ถ้าออกเข้าไปลึกลึกก็สิบ่เป็นปานใด
เออ หมายถึงแบบตัวเมือง
โดย
กรุงเทพอิหยังจั่งซี้ เออ คันแถวมุกนี่กะว่ารอดอยู่เนาะ
ได้อยู่
อืม
โดย
ต้องไปแบบกับหมู่กับคู่บ่ หรือว่าไปคนเดียวก็ไปได้ ในความคิดเจ้า
ไปคนเดียวในความคิดก็ ถ้าไปคนเดียวก็ไปได้
อืม
ในความคิด
โดย <laughs> แบบบ่คิดย้านคิดหยังบ่ แบบไปคนเดียว
ก็ อืม เราก็ เราก็ต้องไว้ใจซะก่อนเราจั่งไปนะ ถ้าคำเว้าบ่หนักแน่นเราก็บ่กล้าไปคือกัน
อืม โดย หรือถ้าว่าแบบเราบ่กล้าไปคนเดียวนี่ มีคนอื่นอีกบ่ที่ว่าเราไว้ใจให้เพิ่นไปเป็นหมู่
ถ้ามีไปนำก็ดีได๋
อืม
สมมุติว่า สมมุติว่ามีคนแบบว่า ไว้ใจได้ก็ไปนำกันได้หั้นนะ ถ้ามันจำเป็นอีหลีไปผู้เดียวก็ได้หั้นนะ
อืม อืม <chuckles> แต่ต้องทำความรู้จักกันก่อนบ่
โดย แม่นแล้ว
อืม เฮ็ดให้แบบว่า เพิ่นเฮ็ดให้เรามั่นใจก่อนว่าซั้น
โดย
อืม <chuckles> โดย ไปแถวใกล้นี่ก็ถือว่าบ่มีปัญหา เพิ่นว่าไปเบิ่งได้อยู่เนาะ ถ้าเพิ่นบ่สะดวกมา
โดย แม่นแล้ว
อืม อือ ๆ ถือว่าเพิ่นก็เป็นผู้หญิงที่ว่าจริงใจเนาะทุกคน จริงใจแล้วก็จริงจังกับความรักเนาะ แบบว่า อะ เอาแบบว่าที่เพิ่นสบายใจ แบบเพิ่นสะดวก <chuckles> โดย ไปแบบว่า คือไปครั้งแรกนี่ ถ้าไปคนเดียวนี่ก็ยังคิดหลายอยู่เดะเนาะ
แม่นแหละ
ทางเราเองที่ว่าเป็น YouTube แบบนี้เราก็เป็นห่วงคือกันเนาะ
อืม
อืม ไปเราก็บ่ เราก็บ่สามารถบอกได้ว่าสิปลอดภัยบ่ หรือว่าสิบ่ถูกตั๋วถูกหยังเนาะ อืม สมมุติไปแล้วถูกตั๋วถูกหยังมาทางนี้ก็สิเฮ็ดหยังบ่ได้
โดย
อืม ขึ้นอยู่กับแบบว่าการคุยกันสองคน โดย มาเรือนมาซานก็ได้เพิ่นว่า <chuckles> โดย แล้วไร่แล้วนานี่แม่ก็ยังสิเข้ามาอยู่บ่
บ่ แม่บ่เข้า แม่อยู่นาเลยอะ
เพิ่นเฮ็ดหยังแบบอยู่นาแบบมีธุรกิจแบบ
ก็
ปลูกหยังบ่แบบ
นำงัวนำควาย นำเป็ดนำไก่ ทรัพย์สินเพิ่นอยู่นาเบิดเดะ เพิ่นลึงอยู่นาว่าซั้นซะ
อื ม
เว้าง่ายง่าย
โอ้
<laughs> อยู่นาตั้งแต่เกิดมาก็เห็นเพิ่นอยู่แต่นาบ่เคยเข้า
<laughs>
ถ้ามีเวียกมีงานก็เออเข้ามานอนอยู่
เออ
เพิ่นลึงอยู่พู้นเดะ
อืม เพิ่นแบบ เพิ่นมักเพิ่นหยังอยู่พู้นแล้วเนาะเพิ่นติดใจอยู่พู้นแล้ว
แม่นมักความสงบเพิ่น มักความสงบเพิ่นน่ะ
เออ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่
แม่น
ก็เลี้ยง
เลี้ยงวัว
โอ้ งัวก็มีเนาะ
โดย
เลี้ยงไว้ขายนี่บ่เป็ดไก่
บ่ ก็ไว้กิน
อืม
<laughs> เวลาลูกหลานมาก็อยากมีเวียกมีงานให้กิน
อืม อืม
บ่ได้ขายจักเทื่อ
โอ้ <chuckles> มีแต่กิน
แม่นแล้ว
แต่มันสะดวกสบายบ่อยู่พู้นน่ะ
แม่น
อืม มีหนองน้ำอิหยังเรียบร้อย
มี มี
จั่งพอเนาะ เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สบาย
โดย
เข้ามาบ้านนี่ก็อาจสิไปเรือนหมู่เรือนคู่แหน่เนาะ เป็ดไก่ก็
แม่นแล้ว
<chuckles> โดย กว้างเติบบ่นาเรา
ก็บ่ปานใด
อืม
พออยู่พอกินแต่ละปีบ่หลายปานใด
อืม อยู่นาเป็นประจำนี่คือมีหมู่แบบรอบข้าง
แม่นแล้ว นาใกล้กันก็มี
ก็พอได้อุ่นใจเนาะ
แม่น เขาเจ้าก็นอนคือกัน
เออ บ้านเจ้านี่ถือว่าใหญ่อยู่บ่แบบ ฮอดอยู่บ่สามสี่ร้อยหลังคา
อั่น อยู่นี่บ้านเหนือก็ ก็บ้านเดียวกับบ้านที่เอื้อยไปนะ แต่ว่ามีอยู่คนละโซน บ้านเราก็ประมาณร้อยปลาย
อืม มันบ่หลายปานใดเนาะ
อยู่นี่โดย ถ้าอยู่พู้นก็หลายอยู่บ้านใต้
อืม
บ้านเดียวแต่ว่ามันแยกเป็นสอง สองบ้าน บ้านน้อยบ้านใหญ่
<chuckles> โอ้
โดย
เออ ๆ มี มีแบบบ้านน้อยบ้านใหญ่ติดกันเนาะ
แม่น โดย
เออ <chuckles> โดย อันนี้หายังสิพาลูกออกไปไร่ไปนาอยู่บ่
โดย ออกค่ำค่ำจั่งใดออก
ออกไปแล้วก็ อั่น คือแบบกินข้าวกินน้ำอยู่พู้นแล้วก็มานอนซื่อซื่อบ่นี่
โดยโดยแม่นแล้ว
เออ
มานอน
<chuckles> เรือนเพิ่นหลังใหญ่อยู่แต่แบบบ่ได้แบบว่ามีอิหยังเนาะ แบบบ่ได้อยู่แบบเป็นประจำ
บ่ มีแต่ว่าคนนอนน่ะบ่ได้ขาด
อืม
มีแต่นอนกับลูกตลอด
อืม
บ่เคยปะเรือน
อืม ๆ กลางคืนก็นอนนี่แบบรู้สึกย้านอยู่บ่แบบนอนกับลูกสองคน
อื้อ บ่ย้าน
ชินแล้วบ่
แม่นแล้ว ก็มีหลานสาวนำเดะผู้หนึ่ง
<chuckles> อืม พอได้จ๋อ ๆ แจ ๆ กันเนาะ
โดย
<chuckles> โดย ถ้าเราสิไปเวียกไปงานนี่ ลูกหรือว่าหลานนี่ก็ฝากไว้นำแม่เลย
โดย ลูกก็ไปไว้นำแม่ หลานก็นอนอยู่เรือนผู้เดียวก็ได้ เลาใหญ่แล้วเดะ
โอ้ จักปีอันนั้นน่ะ
สิบสามแล้ว
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
โดยผู้หญิง เรียนอยู่หนองปะทาง
อืม เพิ่นนอนผู้เดียวได้แล้ว
นอนผู้เดียวได้แล้ว
<chuckles>
เพิ่นใหญ่แล้วนะ
เออ <chuckles> โดย โดย ถ้าว่ามีผู้บ่าวถูกใจอยากคุยกับเราเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่มีเฟซ แบบว่าเล่นเฟซอิหยังบ่เป็น ให้เราไปตั้ง LINE ก็สิสะดวกอยู่บ่
สะดวกอยู่
อืม ส่วนหลายนี่เอาหลักๆเนาะ แบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่แบบเพิ่นเล่น LINE ส่วนหลายเนาะ
อ๋อ โดย
อืม ทางฝั่งไทยนี่สิมีแต่ LINE แบบหนุ่มๆของเราหั้นแหละ
โดย โดย
โดย <laughs> อ่า เลยถามเจ้าลองเบิ่ง ถ้าว่าเพิ่นอยากให้ตั้ง LINE อยากให้มี LINE ก็สะดวกอยู่เนาะ
โดย สะดวกอยู่
อืม มีแต่ว่าหนักใจอยู่อย่างเดียว <laughs> มันบ่มีคนทักมาแม่นบ่
แม่นแล้ว
<laughs> โดย โอเค ทุกคนเลยมีแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะ มาอัปเดตความคืบหน้า ถือว่ายังโสดคือเก่าบ่
โดย
เปิดใจไว้คือเก่า
แม่น
อืม โดย โดย สาวโสดเปิดใจไว้คือเก่าเนาะ เป็น เจ้าเป็นแม่ฮ้างบ่คือแม่หม้ายเกาะ
แม่หม้าย
แม่หม้ายเนาะ
ผัวตายเลยแหละ
อืม ทวนคืนอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าย้าน เอฟ ซี บ่จื่อ <laughs> โดย
ช่องทางติดต่อเจ้ากับเฟซคือเก่าหั่นบ่
แม่นแล้ว
อืม อืมแต่ LINE บ่ได้ดิ้นเนาะ
LINE ยังบ่ได้เล่น ยังบ่ได้ตั้ง
อืม เพราะว่ายังบ่ค่อยว่าง
โดย
เกี่ยวข้าวเนาะ
แม่นแล้ว
<laughs> ปั่นนำแน่แล้วล่ะบ่
แม่น ปั้นนำแล้วครึ่งหนึ่ง ยังยังตัวบ่สุก
อืม
ยังครึ่งหนึ่ง
อืม ก็สะดวกสบายอยู่เนาะรถฮอดนาเนาะ
โดย แม่นแล้ว
อืมบ่ได้ข้ามห้วยข้ามโฮบ่
บ่
อ่า <coughs> ลืมถามเนาะ อันคันมีหนุ่มๆเพิ่นอยากได้ไปอยู่ฝั่งไทยนำนี่เจ้าก็ไปได้อยู่บ่
ไปได้อยู่
ไปได้เนาะ
โดย ไปได้
อืมแบบว่าเราเอากันกับเพิ่นแล้วแต่งงมแต่งงานแล้วนี่เจ้าสามารถไปอยู่นำได้อยู่เนาะ
ได้
เออเออๆบัญหามันอยู่ที่ว่าได้หลายบาด
ปัญหาอยู่ที่ว่าบ่มี
<laughs> อันนี้คือปัญหาเนาะ
แม่นละ
เออ
อือ
ตัวสิไปอยู่พุ่นอยู่พี่น่ะบ่มีปัญหาเนาะ
แม่น
อืมปัญหาคือแม่นบ่มีผู้ทักมาพุ่นน่ะ
แม่นแล้ว
อืม <laughs> เป็นจั่งใดเด้หนุ่มๆเฮานี่เนาะคือบ่ทักเข้ามา เพิ่นก็ยังคองคอยอยู่ก็ลุ้นก็รออยู่เนาะ <coughs> ตอนนี้เจ้าจักปีก็
สามสิบสอง
สามสิบสองปี
โดย
อืม ถามคืนเนาะ
โดย
สามสิบสองปี <coughs> ถามว่ามีผู้มักผู้ฮักก็จะพร้อมสิไปแบบให้เพิ่นมาดูตัวได้อยู่บ่
ได้
สะดวกเนาะ
โดย สะดวก
อ่าแสดงว่าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีสุขมีเสื่องไว้เนาะ
บ่
อ่าอย่างบางทีเพิ่นคิดว่าเรามีสามีอยู่สุขเสื่องไว้แล้วออกมาเปิดใจไปซี้นะ
บ่ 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 บ่มี
บ่แม่นเนาะ
ร้อยเลย
เออคันบ่เชื่อก็มาเบิ่งก็ได้เนาะ
โดย
เออสมมุติว่าอยากนัดดูตัวคือสาวในคลิปอื่นเด้แถวมุกดาหารนี่ก็ไปได้บ่
ไปได้
ไปได้
โดย
อืมสะดวกแบบไปคนเดียวบ่หรือว่าจั่งใด
ถ้ามีคนพาไปก็ดีคือกัน
อืมไปกับช่อง YouTube ก็ได้เนาะ
โดยได้
อืมอาๆถ้าว่าไปคนเดียวนี่ <laughs> เอ๊ะต้องคุยกันถึงขั้นใดถึงจั่งสิสามารถไปหากันได้
ก็ถ้าเราคุยกันเข้าใจก็พร้อมไปหาได้
อืมแบบคุยกันเข้าใจก่อนเนาะจั่งไปหากันได้
โดย โดย แบบคุยกันเข้าใจแบบเขาก็ยอมรับสิ่งที่เราเป็นได้
อา
เราก็ไปหาแบบคุยกันแล้วก็ไปหาได้
อืมๆหมายความว่าคือต้องเข้าใจกันก่อนเนาะ
โดย ต้องคุยเข้าใจกันก่อน
อืม อืมๆก็แม่นแหละเนาะไปทะเลอะทะเล <laughs> หน้าตายังบ่เห็นก็อย่าเนาะขอเพียงแบบเราคุยเข้าใจกันเนาะ
โดย นั่นแหละ
อืมอา <coughs> เจ้าก็อ่านภาษาลาวออกอยู่แหล้วเนาะ
แม่น
เออ
ออก
จะเรียนฮอดห้องใดก็
ป. สอง
ปสองหาอ่านได้เนาะ
โดย
เออปสองแต่กี้เก่งเนาะ <laughs> อ่านได้ซุมื้อนี้บ่อยากปานใดแล้วฮอดห้องปสอง
โดย
อืมตอนนั้นเจ้าเป็นแนวใดคือจั่งได้ออกโรงเรียน
ก็ตอนนั้นก็พ่อแม่บ่มีเงินแหน่ ก็
อา
ยากครอบครัวแหน่ ก็เลยแบบออก
อาเจ้าเป็นลูกคนเดียวแหละเนาะ
บ่ เป็นคนที่ แม่ ลูกแม่หกคน ผู้ที่สาม
ลูกลูกแม่เจ้ามีหกคน
โดย
เจ้าเป็นคนที่สาม
โดย
อืมกะหั้นมีครอบมีครัวเบิดคือกันบ่
มีครอบมีครัวเบิดคือกัน
เออ เจ้านี่ก็มีแล้วต่างแต่ว่าเป็นแม่หม้ายเนาะ
มีแล้ว โดย
ก็เลยได้อยู่นำแม่
โดย
อืมส่วนคนอื่นน่ะออกเรือนเบิดแล้วบ่
เพิ่นก็ออกไป อ้ายกับน้องไปอยู่นำครอบครัวนำเมียเพิ่นเบิดเดะ
อืมเอาสู่เนาะ
โดย
อืม
น้องก็ไปอยู่นำผัว เอื้อยก็อยู่ อยู่สวนของเพิ่นเดะ
อืมๆแล้วพ่อกับแม่เดะค่ะ
พ่อก็
นอนนาบ่
เพิ่นก็ แม่ก็นอนนา โดย
พ่อเดะค่ะ
พ่อเพิ่นก็อยู่สวนอีกสวนหนึ่งอยู่เหนือ
อืมพ่อกับแม่เราบ่ได้เลิกกัน
บ่
เออต่างแต่ว่าเพิ่นแยกกันอยู่
โดย
แยกกันอยู่แบบบ่แม่นเลิกกันเนาะแยกกันเฝ้าสมบัติ
บ่ โดย บ่แม่นแล้ว
<laughs>
ฝากสมบัติให้ลูก
เออมีสวนยางเป็นของตัวเอง
พ่อแม่หั้นมี
เออ
แต่ข้อยหั้นยัง
ก็อย่าแล้วของพ่อก็ส่ำของเรานั่นแหละ
โดย ของพ่อแม่หั้นมี
<laughs> อืมกว้างเติบบ่สวนยาง
ก็ก็พอได้กินนำยาง พอได้ใช้
อา
ก็บ่กว้างก็บ่หลายปานใด
หากแต่พอได้เก็บเนาะ
โดย
อืม อยู่นาบัดมานี้แม่ก็อยู่นาอีกบ่อน
แม่น
อืม อยู่นามีหนองปลาบ่
มี มีหนองหนึ่ง
เออ ใหญ่เติบบ่เถียงนา
ใหญ่อยู่
เออ ถ้าว่า เอฟ ซี มาก็ไปเล่นอยู่เถียงนาก็สะดวกอยู่บ่
ได้อยู่
เออเพราะว่ามันมีวิวมีธรรมชาติเนาะ
สะดวก
มันสิปลอดโปร่ง
โดย โดย
ไกลบ้านบ่
ก็หลักหนึ่ง
หลักหนึ่งเนาะ
โดย
อ่า ก็บ่ไกลปานใด
ก็บ่ไกลปานใด
ทางรถก็ฮอดบ่
ฮอด รถใหญ่ก็ฮอด
เออเออ อาๆไกลจากเรือนเพิ่นนี่ก็ประมาณหลักหนึ่ง
โดย
มีเป็ดมีไก่มีงัวมีควายบ่อยู่นา
มีแต่งัวบ่มีควาย <chuckles> เป็ดไก่มี
เออเบิด อืม ควายมันบ่อยากสู้เลี้ยงคุมื้อนี้เนาะ
<chuckles> โดย
มัน
บ่มีควายมีแต่งัว
เออ ถึงเบิดรุ่นในแถวบ้านข้อยก็บ่ได้สู้มีได้
<chuckles>
<sighs> คันงัวน่ะหลายคันงัวน่ะ
แม่น
อืม ควายน่ะบ่อยากสู้มี <coughs> อันเราออกมาเปิดใจซี้แม่เราก็จักดอก
แม่ก็อยาก อยาก อยากเข้ามาเบิ่ง
เออ เออ
เพิ่นบ่เคยเห็นเดะเพิ่นบอกว่า
<laughs> อื ม
อยากเข้ามาเบิ่งอยู่ เพิ่นบ่มี บ่มีผู้อยู่นา บ่มี
อืม เจ้าก็เปิดในโทรศัพท์นี่ให้เพิ่นเบิ่ง <laughs> นี่เรานี่ล่ะ <laughs> เออ เพิ่นก็คือสิอยากได้ลูกเขยอยู่แหล้วเนาะ
ก็อยากได้อยู่
อืม แบบอยากให้เจ้ามีความสุขหั้นน่ะเนาะ
แม่นอยากให้ลูกมีครอบมีครัว
เออ อยาก อยากเห็นลูกเป็นฝั่งเป็นฝาเนาะ
โดย โดย
ตามภาษาคนเฒ่าเรานั่นแหละ
แม่น
เออ เพราะว่าผัวเจ้าเสียไปนี่ก็ได้หลายปีเติบเนาะ
โดย
ฮอด
ตั้งแต่ลูกอายุปีแปดเดือน
อืม
ตอนนี้เลาก็ห้าปีแล้ว
ตอนนี้ลูกห้าปีแล้ว
โดย
อืม อาๆพ่อแม่ก็คิดอยากให้ลูกสาวมีความสุข เป็นฝั่งเป็นฝาเนาะ
โดย โดย
อืม ส่วนค่าดองนี่คือสิบ่ปานใดดอกเนาะ
อือ บ่ปานใดดอก <chuckles>
อ่า ขอเพียงอยากให้ลูกมีคู่ตามเบิ่งนี่เนาะ
โดย เว้ากันเข้าใจแล้วก็ได้
อ่า ตั้งคะ ก็แต่อันผัวเจ้าเสียไปเจ้าก็เคยไปทำงานอยู่เมืองไทยอยู่บ่
อื้อ ยังบ่เคยไป
เออ ไปก็แต่ตอนยังสาว
โดย นะ
อืม หลังจากเอาผัวแล้วก็บ่ได้เคยไปเลย
อืม บ่เคยไปเลย
อืม ค่าผัวเสียไปแล้วนี่ก็เมือยามบ้านย่าอยู่บ่
อื้อ บ่ได้เมือ
บ่ได้เมือ มันไกลเนาะ
โดย มันไกล เราก็บ่มีเวลาแหน่
อืม ต้องเสียค่าใช้จ่ายหลายเติบเนาะ
โดย แม่นแล้ว
อืม อีกอย่างลูกก็ยังน้อย
แม่น
<laughs> เออๆเพิ่นก็โอเคทุกคนเอ้ยเพิ่นพร้อมสละโสด สมมุติว่ามีคนคุยนี่ คุยกันเป็นเดือนเป็นปีบ่จั่งสิแต่งงานกันจั่งสิเอากัน หรือว่า
ก็เป็นเดือนเป็นปีก็บ่
แนวใด
ก็บ่ฮอดดอกก็โดย
บ่ฮอดเนาะ แต่ว่าถูกใจกันแล้วก็แม่นพร้อมสละโสดเนาะ
โดย โดย แม่นแล้ว ถ้าบ่ว่าถ้าคันมี
อืม
สมมุติมีเราก็อยากให้เฮ็ดฮีตเฮ็ดคองเนาะ ก็
อืม
โดย
เราจะได้ไปมาหาสู่กันสบายเนาะ
โดยโดย แม่นแล้ว
แม่น เฮ็ดฮีตเฮ็ดคองแล้วแล้วก็สบายไปมาหาสู่กันก็สะดวกเนาะ
โดย โดย
จักหน่อยว่า อันนั้นถาม อันนี้ถามเจ็บโซ
โดย โดย
ว่า โอ้ย
ไทบ้านไทเมืองเราก็ได้รู้หั้นนะ
อา
เพิ่นก็สิได้เข้าใจ
อาๆ
โดย
อา แบบว่าฐานะของผู้ชายที่สิเข้ามานี่รวยหรือจนเพิ่นก็บ่ติบ่
บ่
เอ่อขอเพียงให้ดูมันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดยแม่นแหละ
อ่ามาเฮ็ดสมบัติเพิ่นนี่ก็
อือฮึ
หลายเติบเลยเนาะมีสวนยางสวนหยังมีไร่มีนาเนาะเป็นของตัวเองนาของตัวเองบ่นา
บ่ ของพ่อแม่
อันนั้นแหละของพ่อแม่เจ้านะ
แม่นแล้ว
อืม
ของพ่อแม่เอง
เพิ่นยังบ่ทันได้ปันให้เฮาเนาะ
โดย
อืมๆ <coughs> ได้ข้าวหลายเติบบ่
ก็ได้ก็พอ พอกินแต่ละปี กุ้มปี
อืม
กุ้ม
อืม
พอแต่กุ้มปีกุ้มปี
พอได้กินเนาะ
โดย
อืมๆแต่ละปีนี่ส่วนหลายก็ขายอยู่บ่
ก็บ่ได้ขายใด
อ่า
<laughs> หาเงินทางอื่น ซื้อ
เออ
ข้าวให้เราเฮ็ดกินหั้นนะ
เออ อาๆ
หาเงินทางอื่นใช้ แต่บ่ได้ขายข้าว
อาบัดนี้บัดตกแลงมานี่เจ้าไปรับจ้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังแต่ละปี
ก็ ก็บ่ได้ไปไส ก็พ่อแม่ให้อยู่นำลูกกับหลาน ส่งลูกหลานเรียนหั้นนะ
เออ
เงินคำก็พอได้ใช้นำพ่อแม่
อา อันลูกเจ้านี่ก็เข้าแล้วบ่
เฒ่าแล้ว
เออ บริหารเวียกในเรือนนี่ก็เบิดมื้อแล้วเนาะ
แม่น โดย หลานก็สาม
<laughs> เออ เขามานอนอยู่นำเจ้านี่บ่
บ่ นอนนำแม่สอง มานอนนำข้อยผู้หนึ่ง
อืม
หลานสาว ก็เป็นสองทั้งลูก
เออ ไปโรงเรียนแต่ละเช้า
แม่นแล้ว
เจ้าก็ได้เฮ็ดกบเฮ็ดกินนึ่งข้าวเป่าไฟเนาะ
โดย
อืมบัดตอนแลงนี่ก็เฮ็ดอีกเนาะ
ตอนแลงก็เลยก็ออกไปนา ค่ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เออ
กินข้าวแล้วก็จะได้เข้ามานอนเรือน
อืม อืมๆหากสรุปรวมแล้วนี่เจ้ามานอนเรือนคุมื้อเนาะ
โดย นอนเรือนคุมื้อ
อืม เพิ่นบ่ได้ปะเรือนเปล่าแต่เพิ่นน่ะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่นาแต่มานอนเรือน
บ่ โดย โดย
อืม เจ้าเกิดมานี่มีโลดบ่เรือนนี่น่ะ
<laughs> บ่
เออ เพิ่นหากระปุกหว่างหนึ่งนี่เนาะ
โดยพ่อแม่หาก็
อืม
หาได้บ่สิบกว่าปีนี่แหละ
อืม เรือนเพิ่นก็หลังบักใหญ่ทุกคนนะ <laughs> ยังแต่เจ้าแหละอยู่นำแม่เนาะ
โดย แม่นแล้ว
เออ สมมุติเจ้าเอาผัวนี่ก็เจ้าแหละสิเลี้ยงแม่เนาะ
ก็ ก็ ก็
บ่แน่บ่
ก็ บ่แน่คือกัน
อ่าบางทีน้องหนุ่มกลับมาเนาะ
เพราะว่าลูกก็ยัง โดย แม่นแล้ว
เออๆๆ
ยังบ่แน่ว่าสิได้เลี้ยงเพิ่น
บัดนี้ถ้าหากว่าหนุ่มๆนั่งเบิ่งอยู่เจ้าอยากฝากแนวใดถึงหนุ่มๆที่จะเข้ามา ขอคนแบบจริงใจที่ใดได้บ่
โดยแบบขอฝากว่าแบบขอคนที่จริงใจที่รักเราหั้นนะ
อ่า ขอคนอายุจักปีจักปีบัด
ห้าสิบขึ้นมาก็ได้
อ่า เออ บ่ บ่ รุ่นเดียวกันนี่บ่เอาบ่
รุ่นเดียวกันก็บ่ปานใด อยากได้อายุหลายกว่า
เออ เออ <coughs> แบบมีความรู้สึกแนวใดจังแบบอยากได้คนอายุหลายกว่า ตามความคิดของเจ้านะ
เพิ่น ตามความคิดเพิ่นเป็นผู้ใหญ่กว่าเราอะนะ ความคิดเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่กว่าเรา
อืม ถามว่าเฮาให้เฮาหยังเพิ่นก็สิเป็นยั่วเนาะ
โดย
เฮาคิดแบบนั้นแม่นบ่
แม่นแล้ว
<laughs> คันเอาคนส่ำกันนี่บางทีเขาสิบ่ง้อเฮาได้เนาะ
แม่นแล้ว
เออเอาไปมาให้กันไปเลิกกันซ้ำอ่าก็เว้าบางคู่เนาะบ่แม่นเว้าเบิดทุกคน
โดย อืม
<laughs> เออก็โอเคเนาะถือว่ายังว่างคือเก่า
โดย ยังว่างคือเก่า
ยังยังว่างยังโสดคือเก่าเนาะ
โดย แม่นแล้ว
เออบุญช่วงเฮือกี้นี่ได้ไปเที่ยวอยู่บ่
บ่ บ่ได้ไปไส
เออบ่ได้ไปลอยกระทงกระเทง
อยู่เรือน บ่ได้ไป ลอยกระทงก็บ่ได้ไป
อืม อืมแถวบ้านเจ้านี่เพิ่นก็จัดงานบุญอยู่บ่
บ่ ปีนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดปีนี้
เออบ่ได้จัดเนาะ
บ่
ที่ว่าออกพรรษาอยู่เฮือนไผเฮือนมัน
โดย แม่นแล้ว
อ่า <laughs> ย้านว่าไปลิ้นบุญจังเฮือจังเฮียอยู่สวรรค์เสียบ่ได้ไปเนาะ
บ่ บ่ได้ไป
จักว่าถึงช่วงเกี่ยวข้าวบ่
แม่นแล้ว
อืมอืม
ถึงตอนเกี่ยว ยามเกี่ยวข้าวแล้วบ่ได้ไป ค่ำมาก็เมื่อย
อืม เฮาก็อายุหลายส่ำนี้แล้วก็เรื่องบุญนี่บ่ปานใดเนาะ
อือ บ่ค่อยไป
อา
ก็บ่ปานใด
อาๆเหล้าเบียร์เจ้าก็กินอยู่บ่
ก็บ่ค่อย
อา
บ่ค่อยกิน
อาๆ
ของแท้แท้ก็คือบ่ได้กินเลย
เออ เจ้าก็มีโรคประจำตัวบ่
ก็บ่
เออย้านว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้
บ่ บ่
บ่มีเนาะ
บ่มี โดย
อา <coughs> คือว่าแล้วอายุเพิ่นสามสิบกว่าหักยังผิวพรรณดียังหนุ่มยังแน่นอยู่รักษาสุขภาพได้เนาะปกติกินข้าวกับหยังอยู่เรือนเจ้าส่วนหลาย
ก็มีแต่ของตลาด
อา
แบบวันเสาร์วัน วันเสาร์วันตลาดนัดไปซื้อมาไว้
เออ อยู่บ้านเจ้ามีตลาดนัด
โดย
ทุกๆวันหยังอะ
วันเสาร์
เออ
ทุกทุกวันเสาร์
อาเพิ่นเสื้อผ้าก็มีมาขายบ่
มี
เออ แบบทางในเมืองพู้นบ่ออกมาขายหรือมีแต่บ้านเรานี่
ก็ ก็ ก็ทางในเมือง บ้านเราก็บ่ค่อยหลาย
อืม อือๆ
บ้านเราก็ขายแต่ของป่า
เออ
เสื้อผ้าเป็นของตลาดก็มีแต่ในเมืองออกมา
อืม
บ่ค่อยมี บ้าน ในบ้านนี้บ่ค่อยมีแม่ค้าปานใด
อืมๆแต่อยู่ในเรือนนี่มีแต่เจ้าได้เฮ็ดกินเนาะ
แม่น กับแม่
เออ เปลี่ยนกันเนาะ
โดย
อืมเพราะว่ายังมีแม่หญิงสองคนเนาะ
โดย
อืมพ่อน่ะส่วนหลายเพิ่นสิบ่ได้สู่มานอนนาบ่
บ่ บ่ค่อยได้มา
อยู่สวนยาง
โดย แม่นละ อยู่เหนือพู้น
เออ มีมีเถียงนาเถียงหยังได้หั้นเนาะ
มี เถียงใหญ่คือกันอยู่เพิ่นก็
เออ แสดงว่าเพิ่นนึ่งข้าวกินเอง
แม่นแล้ว
เออ <laughs>
เฮ็ดกินเอง นึ่งข้าวกินเอง
บัดนี้บัดเพิ่นกรีดยางได้หลายแล้วเฮ็ดแนวใดบัดเอารถไปแก่
อันอยู่เหนือน่ะหาก็ปลูกได้ปีปลาย อยู่ในดงสวนบักอึนี่
อืม
เอารถไปแก่เอา
แสดงว่ามีสองสวน
แม่นแล้ว
เออ โอ้หลายอีหลีซะอันเนาะไผสิมาเป็นลูกเขยเพิ่นนี่มากรีดยางกับพ่อเฒ่านี่ก็โอเคอยู่เนาะ สวนตัวหนึ่งนั้นยังน้อยอยู่สวนตัวหนึ่งน่ะกรีดได้แล้ว
โดย โดย
เออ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 ก็โอเคเนาะรบกวนเวลาเพิ่นมานี่ก็โดนเติบก็ไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะโดยจะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้สบายดี
โดย สบายดี
โดยก็โอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็สัมภาษณ์เรียบร้อยเนาะโดยแม่สำหรับคลิปนี้ก็เป็นจังไดเนาะทุกคนก็ถือว่าหัวใจของน้องเพิ่นยังว่างอยู่คือเพิ่นเล่าหั่นแหละเนาะทุกคนโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าว่าภาพใดเนื้อหาใดมันบ่สุภาพแม่สว่างก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อทุกคนเด้อเลยแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งแต่ต้นจนจบขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อทุกคนเด้อเฮงๆรวยๆเนาะโดยนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อเนาะแบมือมาก็ให้ได้แก้วมณีโสดโทษให้อย่ามาพานมารให้อย่ามาเบียดโดยสาธุแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนไว้พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย